ถ้าใครที่ ไม่อยากขึ้นลิฟต์ก็คือเดินขึ้นบันไดเลื่อนมีทั้งหลายช่องทางทั้งไดเลื่อนและลิฟต์ เชิญเลือกได้ค่ะ อย่าขอโทษนะคะเชิญเลือกได้ค่ะ ทั้งบันไดเลื่อนและลิฟต์ โอ้โห อยู่ข้างนอกก็ยังมี โอ้ นี่คือวันออกพรรษานะ ทุกคนออกพรรษา คนกลับบ้านเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือจุดหนึ่งนะที่มาในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ที่ไปว่ามาในช่วงเวลาสั้นๆแต่ช่วงเวลายาวๆ ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหม ว่านี่คือมาช่วงเวลาสั้นๆนะโอเคปะเราก็ออกจากจุดนี้นะคะ หลายพี่น้องหลายแห้งนะคะ หลายจริงบอกจริงอะไรจริงเยอะจริงอะไรจริง
สบายดีสวัสดีค่ะ PPFC ของเอ๋ยแพรวาเด้อจ้ะทุกคนเนาะมื้อนี้
จ้า น้องออนสวยมาก
อ้อน <laughs> มื้อนี้อ้อนกะส่วนเอื่อยมาถ่ายคลิปอยู่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองเนาะทุกคนเอื่อยเพิ่นกะบ่เคยมาเนาะ
แอน
แต่ว่าอ้อนก็เป็นคนที่ว่า
แนะนำ
เดินทางไปแล้วก็แนะนำอยากให้มานะเพราะว่ามันแบบว่าจังได เฮาก็มีหลายๆอย่างที่มันแบบยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละเนาะ
มาอยู่ไทย
แบบ
20 กว่าปีเพิ่งจะมาครั้งแรกในชีวิตทุกคนเพิ่งจะมาแค่ครั้งแรกบอกเลยว่า
<laughs>
ยิ่งใหญ่อลังการมากพี่น้องใหญ่สุดๆเอาง่ายซะเนาะ
แมน
ยิ่งกว่าคือว่าแล้วเขาบ่เคยไปสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่เคยไป
แม่นนะคะอันนี้ก็คือตรงนี้เนาะ
แต่นี่ก็ใหญ่คือกันดีเบิ่งคือว่าบ่ค่อยมีคนเดี๋ยวเขาไปข้างในเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในแต่หาย่างในนี้ขอหลอกเถอะปวดขา
อ๋อ ย่างบ่ไหวน้องอ้อนบอกว่าย่างบ่ไหวปวดขาพี่น้องนะคะ
ปวดขา ปวดขาแห้งอีหลีตอนนี้คือบ่ไหวแห้งเพราะมันยาวแห้งป้าเดี๋ยวค่ะ
โอเคค่ะไป ฝากซองด้วยนะคะฝากซองด้วยน้ำค่ะ
แมนจ้าบังออน
เออ
Channel นะคะฝากไปติดตามด้วยเด้อจ้า
จ้าอย่าลืมเข้าไปกดติดตามน้องมังอ่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อค่ะ
เป็น ลูกศิษย์ของเอ๋ยเพวาคือกันจ้าเพื่อจะได้เห็นคือกัน
อันนี้เป็นมื อขวาของแพรวาปะ
<laughs> ไปเดี๋ยวพาไปกันเลย
ไม่ใช่มือซ้ายนะทุกคนมือขวา ไปพี่น้องไปค่ะไป
ไป ข้างใน
เราจะไปข้างในกันแล้วนะนี่เลยโอ้เดินเข้าข้างในนะคะอีพี่นี่กะเฮาสิไปถ่ายให้เบิ่งภาพบรรยากาศด้านในอีกรอบหนึ่งนะคะ
มันบ่มี ใหม่บ่เลย
นี่ไม่มันใหญ่ เขาบอกว่าอันนี้ก็ได้นะคะเสียงมันสีดัง
อ่ะเข้าประตู 10
ไป อ๋อค่อยออกจากนี้
นี่เห็นว่าขบวนงามงาม
ค่อยก็ออกจากนี้
จะออกมาไงเถอะ
เฮ้ท่านข่อยเจ้าผู้คิดว่าจะสิไปพ้นข่อยถามเจ้าหน้าที่เขาว่า รถไฟธรรมดาอยู่ไสเขาก็บอกว่าอยู่พุ่น
รถไฟธรรมดา
เขาก็เดินออกมาทางนี้นี่เขาก็เดินยางมาทางนี้แหล้ว
อันนี้รถไฟทางไกลแล้วก็ สามารถทางไกลแล้วก็สีแดง
แต่เขาบ่ได้เบิ่งว่าประตู10 หรือประตู20เพิ่งจะฮู้ว่าประตู10นี่ค่ะทุกคนเขาเรียกว่าประตู10 <laughs> น้องอ้อนเอ้ยสิ่งที่เจ๋งมากที่สุดคือ
เขาได้แต่บอลอีกอย่างเดียว
มันมีที่ให้เราชาร์จแบตด้วยโอ้ทุกคนเห็นเงาตัวเองด้วยอ่ะแป๊บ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  ใส่
อยากเข้าห้องน้ำบ่มีห้องน้ำเด้
บ
ห้องน้ำสะอาดสะอาด
โอ้โหพื้นที่สะอาดมาก
โอ้เบิ่งดิ
เนาะ
เบิ่งเกิด
พื้นที่สะอาดมากพี่น้องนะคะใหญ่ก็จริงแต่ว่าไม่รกและก็สะอาดเรียบร้อยมาก
ที่สำคัญหนาว
ที่สำคัญคือเข้ามาด้านบนนี้เขามาข้างในนี่คือเย็น
แอร์เย็น เนี่ยมันจะมีป้ายเด้อ
อันนี้คือสะพานแอร์
ป้ายบอกอันนี้คือรถไฟ
เขาเอิ่นว่าสะพานแอร์ซะเนาะ
นี่ยังสะพานแอร์
ให้เขาเอิ่นว่าสะพานแอร์ก็ตรงนี้มันเป็นสะพานไงแต่ว่ามันมีแอร์
นี่อันนี้รถไฟทางไกลก็ต้องมา
อันนี้คือรถไฟทางไกลนะคะไม่ใช่รถไฟทางใกล้เนาะ รถไฟทางไกลไป
เวลา อันนั้นอ้อนไปไต่นะอ้อนก็จะมาขึ้นอยู่นี้
อ๋อเวลาน้องอ่อนไปไต่
แล้วก็จะไปรอ ไปจังหวัดพัทลุงหรือว่า
ไปนะ
หาดใหญ่ แล้วก็หัวหินก็ไปหนีคือกัน
อ๋อก็ไปนี่
หัวหินชุมพร
หัวหินชุมพร
สุราษฎร์ธานียังผ่านเบิด
สุราษฎร์ธานีผ่านเบิด พวกน้องอ่อนซ้ายลุยพี่น้องไปไต่มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลุย เดี๋ยวเธอน่ะจะพาไปเป็นไกด์
น้องอ่อนพูดได้แน่ใด
ฮะ
พูดได้แน่ใดว่านี่มันมีหันมีนี่หรือว่ามีคนแนะนำเหรอ
คือมีพีคนไทยเพิ่นแนะนำว่าต้องมาขึ้นอยู่นี้ที่แรกก็แต่ก่อนก็ขึ้นอยู่พุ่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่นี้มันเปลี่ยนใหม่เด้จากแต่ก่อนจากหัวลำโพงแม่นบ่
อืม
จากหัวลำโพงแล้วพอบัดนี้มันก็ย้ายมาอยู่สถานีกลางบางซื่อมันก็เลยยังก็เลยขึ้นข้างบนบัด
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยเบิดแหละ
ก็เลยย้ายมา อ๋อแต่ก่อนอยู่หัวลำโพงสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงนี่เคยได้ยินอยู่หลายแต่
อ่า
เอา
ข้อยยังเคยได้ยินแต่บ่เคยไป
เอื้อยก็เคยนั่งอยู่ตั้งแต่ย้อนไปประมาณเข้ากรุงเทพตำอิฐพุ่นแหละ
อ๋อ
ตอนนั้นนั่งกับเอื้อยแล้วก็กับไอ้โลน กับเอื้อยมีเอื้อยไอโลน
ข้อยบ่เคยไปเลย
ทุกคนเคยนั่งอยู่ข้างหนึ่งนะนานเลยตั้งแต่ยังน้อยๆโอ้โห
ย่างปวดขาจนยังบ่ฮอดจักเทื่อ
โอ้มีเจอคุณเจ้ายังหอดไว้นะ
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
ทุกคนคือมันไกลมากอ่ะเดินมาตั้งไกลเนาะ
เบิ่งคือสิบ่มีอีหยังนะเดี๋ยวไปข้างในจะมีอีหยังมากกว่าที่คิด
โอ้ อ๋อจะมีอีหยังมากกว่าที่คิดอ๋อมี
เออลุ้นลุ้นลุ้น
FC หรือว่าคนที่ทำ YouTube เหมือนกันแนะนำน้องอ้อนเนาะ
แม่นมีคนไทย
แล้วก็คือพี่คนไทยเนาะ
แม่นเพิ่นใจดี
พี่คนไทยเพิ่นแนะนำน้องอ้อนนะคะทุกคนเพิ่นใจดีเนาะน้องอ้อนก็เลยได้ฮู้และทีนี้น้องอ้อนก็เลยอยากแนะนำแพรวานะคะว่า
อ่า
อยากให้แพรวาลงมาเที่ยวมาถ่ายคอนเทนต์เบิ่งนะคะว่ามันสิเป็นแนวใดพี่น้อง
สามารถนอนได้บ่
สามารถนอนได้
เออ
<laughs> ทุกคนสามารถนอนรอรถไฟได้ ถ้าเรามาซื้อตั๋วแล้วยังบ่ถึงเวลาออกเนาะ
มา
มันสะอาดพี่น้องนอนได้เลยเนี่ยค่ะ
ที่สำคัญนะมีที่ชาร์จแบตด้วย
โอ้นี่แหละตรงนี้เจ๋งมากๆน่าทึ่งคือมันมีที่ชาร์จแบตให้เฮานี่ล่ะ อ๋อจริงโอ้โหทุกคนโต๊ะนั่ง
แต่ก็ต้องเฝ้านะอย่าอันนั้น
อ๋อต้องเฝ้าตรงนี้เฝ้าไม่ได้
เออ
โอ้โห นี่เลยค่ะ โอ้โห อ๋อ ทุกคนมีที่ให้เราชาร์จแบตฟรีด้วยอะ แต่ว่าเราต้องนั่งเฝ้านะ เพราะว่าไม่รู้ต่อของใครของใครใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคน ถ้าเราไม่อยากให้ของเราหายเราก็ต้องดูแลรักษา เป็นเรื่องปกตินะคะ โห โอ้โห โอ้โห อันนี้น้องอ้อน อันนี้คือบ่แม่นรถไฟฟ้าแม่นบ่ รถไฟธรรมดาบ่
รถไฟธรรมดานี่แหละแต่ว่ารถไฟฟ้าก็ได้เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสีแดงชานรถไฟชานเมืองแม่นว่าเขาเอิ้นรถไฟชาน
อ๋อชานเมืองอ๋อก็คือเข้ากรุงเทพเนาะ
อยู่ในกรุงเทพมันจะมีรถอันนั้นสายสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ทุกคน
สามารถมันขึ้นทาง
ให้ผู้ที่ <laughs> ให้ผู้หน่อย <laughs> ให้ผู้ที่อยู่รับหลังแนะนำสุดยอดสุดยอด <laughs> น้องออน
หาแฟนบ่เห็น
เอาหาแฟนไม่เจอตายแล้วมัวแต่คุย
เอานั่นได้เห็น
เอาแฟนหาย
มันใหญ่โพด
แฟนหายทุกคน
มันกว้างโพด
หาแฟนไม่เจอแฟนหายอยู่ไหนละแฟนนะ <laughs> มันกว่างปวดนะคะพี่น้อง หาที่ว่าบ่พอพี่น้องนะคะ ไปไป เอาแล้วเราจะไปไหนอีกอะ เอาซาลาเปาหมดย่าง
เบิดแล้ว
นู่นจ้าเหลือเยอะเลย
<laughs> ทีนี้ไปถ่ายฟังแล้วแพ้
เห็นชัด
เออ
ถ่ายฟัง
เดี๋ยวเราไปรีวิวของกินก่อน
กลางห้องน้ำข้างใน ไปเบิ่งดูค่ะ
ทุกคนค่ะเดี๋ยวแพรวาจะพาไปดูรีวิวของกินนี่นะคะพี่น้องนะคะนี่ก็คือสัตว์อีกสัตว์หนึ่งเนาะแต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าสถานที่ชุดนี้คือ มีแต่แอร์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 หมดเลย แอร์หมดเลยค่ะนี่เลย นี่นะคะ โอ้โหใหญ่มากมันใหญ่มากอะทุกคนเอาจริง ใหญ่มากๆใหญ่จริงๆใหญ่จนแบบ แล้วเก้าอี้ที่นั่งคือเนี่ยเลยรองรับให้เราเยอะมากอะยาวเหยียดเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดพี่น้องค่ะสุดยอดค่ะนี่ ข้างๆก็สิมีร้านค้าร้านขายนะคะราคาสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็จะประมาณ2-3 บาทนะคะราคาสินค้าที่อยู่ในห้างนี่เนาะ นี่นะคะเพราะว่ามันเป็น ร้านค้าแบบ บ่แม่นร้านค้าที่แบบว่าอันนี้นะคะก็แตกต่างกันนิดนึงค่ะไป นี่เลยเดี๋ยวแพรวาจะพามาโซนนี้นะคะ โอ้โหโซนนี้มีเครื่องให้ออกกำลังกายด้วยรอด้วย เนี่ยค่ะก็คนที่รอนานๆก็ ยังไม่ถึงเวลาที่จะออกก็มานอนผ่อนคลายออกกำลังกายได้ โอ้โหตรงนี้คือเยอะ เยอะจริง โอ้ สุดๆอะ โอ้โหพี่น้องแค่ว่าบอกเลยว่า แอร์เย็น แอร์เย็นขนาดหนาว หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย ขนาดย่างบ่หยุดบ่หย่อนนะนี่ยังหนาวขนาดนี้ โอ้โหผู้คนผู้โดยสาร โอ้โห โอ้โห นักท่องเที่ยวทุกคนที่ประสงค์จะเดินทาง โหเยอะ
ผมว่าอย่าง
โอ้โหจัดหนักจัดเต็ม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โอ้โห โอ้โหทุกคนคือเยอะมาก อันนี้คือจะมีสถานที่ให้เราไปเที่ยวนะ อันนี้คือโซนนี้ก็มีผู้โดยสารนั่งรอ นี่ไง ที่เราจะไปเที่ยวอ่ะ เนี่ย ที่จังหวัดอะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนนี่เลยที่เราอยากจะไปอ่ะโอ้แค่ว่าอยากจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อยากไปอ่ะ โหนี่ไงเราต้องนั่งรถไฟแบบนี้ไปอ่ะ อยากไปอ่ะ ไปเที่ยวใต้อ่ะ มีเจ้านายคนใต้ก็ไม่ อยากไปอ่ะทุกคนอยากไป มีญาติพี่น้องอยู่นะคะก็คือญาติน้องชายของน้องบังออน พี่ชายของน้องบังออนพี่ชายของน้องบังออนก็เป็นน้องของแพรวานี่แหละ นี่นะคะ ขนมกระบอแพงพี่น้องนะคะนี่ก็มีห่อละ10 บาท นี่เลยห่อละ10 บาทนะคะเนี่ยบรรยากาศเนาะขนมเนี่ย ก็ห่อละ10 บาทพี่น้องนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าปกตินะคะ10 บาท25 บาทอะไรประมาณเนี้ย ก็คือยังมีราคา 5,000 กีบนะ นี่ค่ะจบตรงนี้เลย ไปเราก็ไปกันต่อแล้วก็จบแล้ว พี่น้องนะคะนี่ก็คือรีวิวให้เบิ่งด้านในนะคะว่าหลายขนาดไหนนะคะทุกคนนะคะ นี่เลยไปแล้วเราก็กลับออกเพื่อจะไปดูของกิน นี่เลยสถานเที่ยว โอ้หัวหิน ทุกคนหัวหิน หัวหิน หัวหินเคยไปนานแล้วอ่ะไปกับเจ้านายคนเก่านะ หลายปีแล้วก็ไปกับน้องออนด้วยนี่แหละนี่เลยสถานที่ที่เที่ยวหัวหินสถานีหัวหิน โอ้จำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยไปหลายปีแล้วว่าไงสักประมาณ10 ปีได้อ่ะ นี่เลยไป เขาบอกว่าเดินขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ ถ้าใครที่ ไม่อยากขึ้นลิฟต์ก็คือเดินขึ้นบันไดเลื่อนมีทั้งหลายช่องทางทั้งไดเลื่อนและลิฟต์ เชิญเลือกได้ค่ะ อย่าขอโทษนะคะเชิญเลือกได้ค่ะ ทั้งบันไดเลื่อนและลิฟต์ โอ้โห อยู่ข้างนอกก็ยังมี โอ้ นี่คือวันออกพรรษานะ ทุกคนออกพรรษา คนกลับบ้านเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือจุดหนึ่งนะที่มาในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ที่แปลว่ามาในช่วงเวลาสั้นๆแต่ช่วงเวลายาวๆ ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหม ว่านี่คือมาช่วงเวลาสั้นๆนะโอเคป่ะเราก็ออกจากจุดนี้นะคะ หลายหลายพี่น้องหลายแห้งนะคะ หลายจริงบอกจริงอะไรจริงเยอะจริงอะไรจริง
ได้เลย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 
โอ้โหประเทศไทย คึกคืนมาก กับข้าวก็ไม่แพงนะทุกคนนี่เลย50 บาท ข้าวผัดกะเพรามีไข่แล้วก็ข้าว ไม่แพงค่ะถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณ25,000 กีบเองนะคะทุกคนถ้าอยู่ลาวนี่บ่เห็น50,000 กีบหรือว่า60,000 กีบนี่จะบ่ได้กินดอก มีไข่ทั้งสองฟองมีข้าวแล้วก็มีหมูมีไก่นะคะเนี่ยเลยกับข้าว ก็ถือว่าไม่แพงนะ ปกติเลยเนี่ยมาม่าก็ขาย20 บาทเหมือนในเซเว่นเลย เนี่ยขนมแล้วก็ผลไม้ อยากกินมะม่วง มะม่วงก็20 บาท เหมือนกัน แต่นี่ก็เป็นมะขาม เยลโล่20 บาท ไปเดี๋ยวเรากินมะม่วงกัน ไปดูชานม อยากกินชานมไข่มุกอะ เดี๋ยวเราไปซื้อชานมไข่มุกกินกันนะทุกคน ชานมไข่มุก ค่ะ นมสดลาวาไข่มุก
ชานชาลาหมายเลข8โปรดแสดงตัวโดยสาร